เห็นไหม นี่ อย่าลืมนะว่าครสมันซ่อนอยู่ใน ความรู้สึก ความรู้สึกเป็นภาษา วันนี้มีคำถามบอกว่าถ้าภาษาใช้เวลาเท่ากับความไวแสงและความคิดของคนเรามีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่คะเห็นไหมครับ นี่ผมอยู่ในประเด็นอยู่นะแต่ว่า ผมถอยหลังมาบอกให้รู้ว่าภายนอกกับภายในเนี่ยมันจัดสรรกันอย่างไร เสร็จปุ๊บ <coughs> แน่นอนผมพูดถึงบันทึกไปเรียบร้อยณตอนนี้มีคำถามไหมครับ นะฮะ ผม เดินมาดูนะครับพอได้ไหม พอได้นะครับ คำถามอื่นไปเลคเชอร์ในคลิป3นาทีนะครับตรงนี้เป็นกระดานใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่สามารถ ลงทะเบียนเรียนตามหน่วยกิตที่ผ่านมาได้นะครับก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะก็จะเข้าใจตรงนี้ยากแต่ไม่เป็นไรเข้าจำไปก่อนนึกออกปะพอไปลงให้ครบหน่วยกิตตาม แมนนวลวิชาก็ไปทำเอาเองก็จะรู้เองนะครับค่อยมาเดี๋ยวสิ่งที่อยู่ตรงนี้มันจะฝังไว้ก่อน มันจะฝังไว้ นะครับแค่ฝังไว้ในกระดานมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วเห็นไหมครับมันเป็นทิปมากเลยเห็นไหมมันก็จะบันทึกไปก่อนพอบันทึกเสร็จปุ๊บเวลาที่เราไปลงให้ครบตามหน่วยกิตนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตดัชคัตครามยุชกัตนะครับเขย่ายักษ์เทาบ้องไอบ้องนะครับ อะไรกับคาวชิสเทาเชสนะครับนั่นแหละก็ว่าไปนะฮะชอบให้ผมพูดพวกนี้ใช่ไหม <laughs> โอเค ก็นะแยกภายนอกแล้ว เนี่ยภายนอก ตามเขาตามเขาไม่ตามเราสักทีเห็นไหมครับ พอเสร็จปุ๊บผมบอกว่าโอเคภาษาที่ใช้นะครับเวลา ภาษาที่ใช้เวลาเท่ากับความไวแสงนี่คือภาษาที่ผมพูดไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ คำว่าภาษาอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็นตัวแทนค่าผมต้องขยายความมากกว่านี้ไหมครับว่าแทนค่าเช่น เสียใจ ดีใจ เนี่ยครับเสียใจ ถามว่าเราจะเอาความเสียใจมาชั่งตวง ให้มันเท่ากับที่เราเสียใจได้ไหมครับเวลาที่เรา เสียไป ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นวัยรุ่นตามช่วงวัยร่วมสมัยคืออกหัก รักคุดตุ๊ดเมิน กำแพงไม่กระโดดนะครับนึกออกไหมครับ นี่คือความเสียใจดีใจเหมือนกันดีใจได้สิ่งที่อันเป็นที่รักมาครอบครอง เห็นไหมครับถามว่าจะเอาความดีใจนะไปชั่งตวงแล้วมาบอกว่ามันกี่กิโลกรัมความรู้สึกได้ไหมครับ